ช่วงนี้ก็เริ่มมีหนูออกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่ว่ามีมีแต่ว่ามันมียังไม่มาก
อาจจะยังไม่มากใช่ไหมครับผม
ใช่
โอเคทุกคนตอนนี้นะผมคุณลำไยก็แยกย้ายไปหาดักแล้วเหมือนกันนะผมนี่นี่นี่คือมันจะมีร่องแบบเหมือนทางเดินของมันนะทุกคนโอเคโอ้โหโหทุกคนโดนครับผมโดนตัวหนึ่งนะ
ได้แล้วหนึ่งตัวครับ
นี่ ว้าว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโจพาดูนะครับผม
ไม่ Mesuan
นั่นแหละครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้อยู่บนเขาบนดอยนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมคือน่าจะมีแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่นแหละโอเคทุกคนก็อยากจะเห็นแบบวิธีการดักหนูบนเขาบนดอยนะดูนะครับผมอันนี้คือไร่หมุนเวียนนะครับผมดูบนเขานู่น นู่นอันนั้นนะครับผมก็จะมีแบบที่พุงที่พักอะไรนะผมที่แบบเขาแบบสร้างไร่หมุนเวียนอะไรต่างๆซึ่งช่วงนี้ก็เริ่มมีหนูออกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่ว่ามีมีแต่ว่ามันมียังไม่มาก
อาจจะยังไม่มากใช่ไหมครับผม
ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดแบบปีหน้าอาจจะชวนพี่ดีเจภูมิ
ได้เลยครับผม
มาหาล่าหนูแล้วก็เหยียบหนูต่างๆเนาะ
ใคร ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เหยียบเขาเรียกว่าเยะเยะ
ยังไงครับ เย่เย่นะทุกคนคือ มันจะมีแบบเทศกาลแบบว่าชาวบ้านแบบจะขึ้นบนไอ้กองฟางอย่างนี้นะซึ่งแบบหนูมันจะออกมานะผมหนูแบบตัวเล็กตัวใหญ่บ้องเล็กบ้องใหญ่เนาะ
ใช่ แล้วเราต้องขึ้นขึ้นมาตรงนี้ต้องต้องเขย่า
นี่ทุกคน ยังไงครับผม
ต้องต้องเขย่าเออแบบนั้นแหละ
นี่ทุกคน มันต้องเขย่าอย่างนี้นะผม
แต่ว่าแต่ว่าเราเราจะไม่มากลางวันนะถ้ากลางวันนี่มันจะไม่มีต้องมากลางกลางคืน
ใช่ใช่ กลางคืนนะทุกคนนั่นแหละ
ใช่บอกเลยว่าสนุก
ใช่ใช่โอเคแต่รอบนี้นะผมเดี๋ยวเราแบบจะเอากับดักมาดักหนูกันก่อนนะครับผมขอกับดักนะครับผม นี่ทุกคน นี่
แล้วก็เหยื่อเหยื่อ
มันจะเป็นกับดักแบบนี้นะครับผม
กับดักเด็ก
นี่มาเข้ามาดูใกล้ๆครับผมอันนี้เขาเรียกว่ากับดักอะไรครับ
กับดักหนู กระรอก
ใช่ใช่ใช่กับดักหนูแล้วก็อันนี้แหละครับ เหมือนกัน
ก็เหมือนกันแต่ว่ามันจะคนละแบบ
ดักกระรอกได้ไหม
ได้
อืม
นกก็ได้
นั่นแหละก็ถ้าเป็นดักกระต่ายแล้วครับ
ก็ก็ได้ดีดี
อ้าวเหรอ โอ้แล้วแถวนี้มีกระต่ายไหมครับ
ไม่มี
แล้วถ้าดักหอยล่ะครับ
ไม่ได้
เออนั่นแหละโอเคทุกคนแล้วก็เหยื่อนะครับผมนี่เหยื่อจะเป็นมันนะครับผมมันใช่ไหมครับ
ใช่
มันแก้วหรือว่ามันอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราแบบไปหาดักกันก่อนเลยครับทุกคนไป
ต้องต้องหั่นอันนี้ก่อน
โอเคนี่นะครับทุกคนเราจะต้องแบบหั่นลงมาเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราแบบจะติดไว้แบบทุกอันเลยนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราแบบจะเอาไปดักหนูนากันนะครับผมนี่อันนี้หนูนาบนเขานะทุกคนโอเคอย่างแบบพวกต้นข้าวพวกนี้นะซึ่งแบบตรงแถวนี้มันค่อนข้างที่จะชื้นอยู่นะผมผมแบบได้สังเกตแล้วก็ได้ดูนะผมมันยังจะมีแบบเม็ดข้าวนะครับทุกคนนี่นะทุกคนเม็ดข้าวที่ผมพูดถึงมันก็ยังจะมีแล้วก็ขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับผมโอเคซึ่งแบบเม็ดข้าวแบบนี้แหละนะครับผมทุกคน มันจะแบบทำให้แบบพวกสัตว์ป่าหรือว่าอะไรต่างๆนะผมมันแบบยังได้อยู่ได้กินได้มีชีวิตรอดนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันเป็นไร่หมุนเวียนนะทุกคนสำหรับไร่หมุนเวียนตรงนี้นะผมปีนี้นะผมเขาทำข้าวไร่เสร็จนะผมเขาก็ปีหน้าปีหน้าเขาก็จะย้ายไปทำที่อื่นนะผมแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะปล่อยให้แบบต้นไม้เจริญเติบโตกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นป่าอะไรนะครับคุณจพดูครับผมป่าอนุรักษ์หรือว่าอะไรนะมันก็คือป่าธรรมชาติเนาะบนเขาบนดอยอันนี้ไอ้พวกหนูนี่คือเวลาถึงฤดูมันนี่ค่อนข้างเยอะเลย
ไป เยอะเยอะครับ
เขาบอกว่าบางทีนี่คือแบบเดินเดินเดินยังเตะโดนก็มี
ใช่
ตอนกลางมืด
แต่ถ้าสว่างเนี่ยไม่มีนะกลางวันอย่างเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่โอเคนั่นแหละครับทุกคนมาเดี๋ยวเราแบบใส่เหยื่อมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาที่ดักกันไป โอเคทุกคนตอนนี้นะผมคุณลำไยก็แยกย้ายไปหาดักแล้วเหมือนกันนะผมนู่นฝั่งนู้นก็คุณนเรศก็แยกย้ายไปหาที่แบบหนูที่มันจะเดินแล้วก็หาดักนะเดี๋ยวเราไปดักกันต่อเลยไหมครับผม
ไปเลยครับผม
ไป นี่โอเคนะครับผม นี่ลำไยหาดักประมาณนี้นะทุกคนมันต้องดูรอยมันยังไงครับคุณลำไยครับ
มันมีรอยครับ
มันมีทางใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
นู่นทุกคน
นี่ครับ
มันจะมีทางร่องเหมือนแบบหนูเดินหนูอะไรต่างๆนะผมแล้วก็เราก็วางไว้แบบนี้นะผมคืออันนี้คือผมไม่อยากให้แบบดราม่ากันนะผมซึ่งแบบหนูบนเขาบนดอยแบบนี้นะผมคือมันจะมีแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะผมแบบหลังที่แบบเขาตัดยังไงนะผมเกี่ยวข้าวแบบเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จนะซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะนะผมแล้วก็เขาอยู่ในป่าในเขาซึ่งเขาก็ต้องแบบหากินพวกหนูนาอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปหาดักกันนะครับผมไป โอเคทุกคนนี่นะครับผมคือ นี่นี่นี่คือมันจะมีร่องแบบเหมือนทางเดินของมันนะทุกคนโอเคแล้วก็ดักลงมาไว้อย่างนี้นะครับผมอันนี้นี่ปกติคือแบบลุงลุงป้าป้านาอามาบางทีนี่ได้หกเจ็ดสิบตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
อือหือ
ถ้าถ้ามาเขย่าอีนี่ได้เยอะครับ
โอ้โหคือกองฟางที่แบบมันขึ้นเป็นจุดๆนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม คุณจอพอดูครับผมอันนี้มันคือลูกอะไรครับผมจับนี่คันไหมครับ
อ๋อฟักเขียวครับผม
ฟักเขียวใช่ไหมครับนี่อันนี้มันขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าคนคลอดมาครับคนสร้างมาครับ
คนปลูก
คนปลุดมานะครับผมนี่ฟักเขียวนะครับทุกคนโอเคก็ทุกคนก็ตอนนี้ก็จะเริ่มมืดแล้วนะผมเดี๋ยวเราหาดักต่ออะไรให้เสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกับดักหนูของเราพรุ่งนี้กันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขอแบบกลับไปพักผ่อนกันก่อนนะครับผมไปอยู่ในกระท่อมกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวพักกันโอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบครับผมไป อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนทุกคนลองฟังเสียงชนีครับผม อ่ะ โอเคทุกคนก็สวัสดีตอนเช้านะผมเช้านี้ก็ค่อนข้างที่บรรยากาศจะเย็นหนาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวเราแบบจะไปหาเก็บหนูแล้วก็เดี๋ยวมาทำเมนูกันนะครับผมซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวเราแบบไปหากันแล้วผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้หนูเยอะมากน้อยสักแค่ไหนผมไป อ่าจุดแรกนะครับผมคุณจอพอดู
เอ้ยมันไม่โดน
ทำ
ไม่โดนครับผม
ไม่โดน โอเคทุกคนคือ มันเป็นช่วงที่แบบยังไงนะผมพระจันทร์เริ่มเต็มดวงแล้วก็มันค่อนข้างที่จะสว่างนะผมหนูเลยแบบอาจจะออกมาหากินนะแต่แบบบางทีแบบมันอาจจะเห็นแบบพวกกับดักอะไรชัดเจนขึ้นนะแต่โอกาสที่มันจะโดนมีไหมก็มีอยู่ใช่ไหมครับคุณจอพอดูผม
มีอยู่ครับผม
แต่ถ้าเกิดพระจันทร์ไม่เต็มดวงนี่คือแบบอือ
เอาเลยได้เลย
ใช่
อันนี้ก็ไม่โดน
นายครับผม
นี่
นี่นะทุกคน
มันเป็นร่องแต่ว่ามันมันสว่างเกินอ่ะ
อันนี้ก็ไม่โดนครับผมโน่นตรงโน้นคุณอเล็กก็ไปหาเก็บที่ดักไว้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาหากันต่อครับผม โอ้โหโหทุกคนโดนครับผมโดนตัวหนึ่งนะ
ได้แล้วหนึ่งตัวครับ
นี่ไหนครับผม
นี่
เป็นหนู
หนูอะไร
อ๋ออันนี้โดนมัดนี่นะทุกคนก็จะโดนหนูอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็ตัวแรกเนาะ โอเค
เพิ่งได้ตัวแรก
เดี๋ยว เพิ่งได้ตัวแรกครับผมปกติคือผมเคยมานะทุกคนแล้วก็ปีที่แล้วคือค่อนข้างที่จะได้เยอะนะนั่นแหละแต่ปีนี้คือเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวใหม่ๆเนาะนั่นแหละโอเคแต่ผมคิดว่าน่าจะมีเยอะกว่าหนึ่งตัวครับผมไป โอเคนี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมคือเราก็เก็บครับผมรอบนี้โอกาสที่มันจะได้น่าจะแค่ตัวเดียว เราสามสี่คนนี้จะอิ่มกันไหมครับ
<laughs> ไม่เป็นไรแย่งแย่งกันกินครับ
แต่ก็ยังมีข้าวเนาะ
นี่
นั่นแหละเดี๋ยวอันนี้งานเดี๋ยวเราแบบจะจัดการให้คุณจอพดูทำเมนูน้ำซุปอะไรก็ได้เนาะมาลาตาสุดาซ่าเนี่ยเนาะนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราแบบจะทำอาหารนะครับผมเราจะทำให้มันมีคุณค่าแล้วก็คือเราอยู่ในป่านะเขานะถึงแม้ตัวเดียวนะผมเราก็จะทำกับอาหารพวกแบบนี่แหละดีซูดีเต้ามันนี่เนี่ย
ได้ ได้ ดีดีซ่าเหรอวะ
มึงก่อนหมอลาลาเพื่อนหมอ
ลาลาดูไม่ป่ะฟักฟักเขียวนี่
อืมฟักเขียวนั่นแหละครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็น่าจะได้แค่ตัวเดียวนี่แหละครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปทำอาหารแล้วก็เดี๋ยวเรากินข้าวเพื่ออยู่รอดนะครับผมไม่ได้รอดอยู่เพื่อกินข้าวนะครับผมไป โอเคนี่อันนี้คือกับดักทั้งหมดนะครับทุกคนประมาณยี่สิบกว่าอันนะแต่เราได้มาสองโต
เกลือ
สองสองตัวนะทุกคนโอเคแล้วก็ตอนนี้คุณจอพดูก็เริ่มทำเครื่องปรุงแล้วครับผม
ยี่สิบได้สองตัว หั่น หั่นตะ จ้ะ
นี่โอเคเราก็จะทำกินแบบบ้านๆนะครับผมคงแบบอยู่บนเขาบนดอยแบบนี้คงแบบจะแบบไม่ได้กินแบบอะไรแบบเลิศหรูอะไรหรือว่าแบบเข้าไปซื้ออะไรเรากินได้เท่าที่มีเนาะคุณจอพดูเนาะ
จ้ะ ใช่แล้ว
นั่นแหละครับ โอเคเดี๋ยวเราแบบมาทำอาหารกันตอนนี้คุณลำไยก็เริ่มติดไฟแล้วครับ
ก่อไฟ
คุณลำไยท่านชิดไปไหนครับ
ฉันที่อยู่บ้านครับ
โอเค
ยอดอะไรอะไร อันนี้
อ่ะ โอเคนะครับทุกคนนี่ตอนนี้นะครับผมคือเราจะต้องแกะแบบขนหนูขนอะไรเนาะคือเหตุผลที่เราแบบเลือกที่จะต้มหนูแล้วก็แบบแกะขนอย่างนี้นะผมเพราะว่ากลิ่นคาวมันจะไม่เหมือนตอนเราเผาเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดเผากลิ่นคาวมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าฉุนกว่าเนาะ
ใช่อันนี้นี่ไม่มีกลิ่นเลยแบบเนี้ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
นั่นแหละโอเค มาเดี๋ยวเราแบบจะแกะรอกให้หมดกันเลยทุกคน ว้าว มาโอเคทุกคนตอนนี้หนูของเราก็ประมาณนี้นะผมมาเดี๋ยวเราจะเอาหนูใส่ต่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
ว้าวอือหือ คือแบบทุกคนหอมแบบระมุนระม่อมนะครับผมนี่โอเคทุกคนแค่นี้ก็รับประกินรับประทานได้แล้วนะครับทุกคน มานี่อาหารของเรานะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยมาครับ
จ้ะ ไปล้างมือก่อน
โอเคทุกคนคือเรากินเพื่ออยู่นะครับผมเราไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับผมการอยู่ในป่าในเขานะครับผมเราต้องอยู่เพื่อมีชีวิตรอดต่อไปแล้วก็ทำอะไรต่อไปต่างๆใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเปิดพิธีแล้วนะครับผม อือหือ
这是这是这是。
ทุกคนนี่นะ อันนี้เป็นเนื้อหนูประมาณนี้เลยโอ้ทุกคนคือแบบก็อร่อยนะ คือ ผมเป็นคนหนึ่งนะทุกคนคือแบบเวลาอยู่บนป่าบนเขานะคือแบบมันรู้สึกว่าแบบอาหารอะไรก็อร่อยไปหมดใช่ไหมคุณจบดูผม
ใช่แล้วครับผม
นั่นแหละคุณลำไยนะครับ คือ ถ้าเกิดใครแบบเคยอยู่ในป่าในเขาแล้วก็เคยแบบกินอะไรแบบในป่าในเขานะครับผมคือมีความรู้สึกว่าเออมันอร่อยมากแบบเออยิ่งแบบเวลาเราหิวอยู่แล้วก็มากินอย่างนี้นะมันเป็นอะไรที่แบบชอบมากเนาะ อือ
ใ
ร้อนเนี่ย โอเคทุกคน อาหารทุกอย่างมันมีค่าครับผมคือแม้แต่เศษมันก็ต้องเอามาให้หมดครับผม
คือคือ
ได้สิครับ
กินเลย อาหารทั้งหมดมีค่า
โอเคทุกคนก็ ตอนนี้เราก็ขอเก็บอุปกรณ์หนูอะไรแล้วนะผมนี่เก็บไว้ก็ประมาณนี้นะผม โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปเดี๋ยวเราแบบมาหากันใหม่ครับผมจัดไป ไปไปไปเก็บเก็บอ่ะ